นี่เป็นรางจืด อันนี้เป็นดอกมันนี่แม่พลอยนี่ ดอกรางจืดนี่เนาะ เขาฮ้องหยังละ ฮางจ๋าง อ๋อ
อ๋อ
ครับ แก้เมาเนี่ยครับ
แก้เมา อุ้ยดำมันนั่นจะไปพ่นยาอย่างมาอีกอะ
อ๋อ ขับสารพิษออกร่างกายเนาะ
ยาพญา
ครับ
ใส่หลังเนี่ย
เออ
มันแดงที่มันฮ้อน ไข้เลือด
อันนี้ต้มหนัก
เออ เอาเงินนี่ก็ใส่พกตำๆ เงินเมียเขาทา
อ๋อ
ทาเอานะ
ฮะ
ทาเอาอีดำต้มกินเอาเนี่ยครับ
เนี่ยก็ทาตำๆ เขา เมียเขาทาน่ะ เปิดเหงาเหงาเหงาดีแล้ว
แต่ก่อนลุงคำโดนงูเห่าปวกพ่นพิษใส่หน้านี่ครับ
เออ พ่นใส่ตาเนี่ย
ก็เลยเอาอันรางจืดนี่ครับเนาะ ผสมกับเคียหนามแหน่
เคียหนามแหน่ ต้ม
เอาต้มครับเนี่ย แล้วน้ำมันตามตี้ต้มทาหน้า
เออ ล้างหน้า
ล้างหน้า
เดี๋ยวเป็นนี่ว่า
อ๋อ มันขับพิษนะครับเนาะ
แล้วมันเหมือนอันสารพิษ
อ๋อ โอ้โห เคียหนามแหน่นี่ ภาคกลางเปิ้นฮ้องหยังบ่ฮู้นะครับเนาะ
เคียหนามแหน่นั่นกะ
หนามแหน่นะครับเนี่ย
เนี่ย โอ้ ห้วยน้ำขุ่นเนี่ย
อ๋อ มาปลูกไว้บ้านเฮาเนาะ ดีกำแล้วเนาะ เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะครับเนาะ เคียหนามแหน่กับรางจืด หรือว่าฮางจ๋างครับเนาะ ขับพิษครับ
เป็นสารไปด้วย